สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับอั้มท่าตะโกนะครับวันนี้ มารีวิวนะครับมีดหมอสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับเป็นอีกหนึ่งสายนะครับที่นิยมมากๆและพุทธคมนะครับสืบทอดนะครับผ่านทางสายหลวงปู่เทศนะครับผ่านทางสายหลวงพ่อเดิมนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกจินะครับที่เก่งทางด้านมีดหมอมากและประสบการณ์นะครับของผู้ที่เช่าหาไปนะครับเอาไปใช้แล้วเกิดผลดีนะครับส่วนตัวผมนะครับรับเช่าด้วยนะครับ ใครที่มีมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับสามารถส่งมาให้ผมเช่าได้นะครับหรือว่าใครอยากจะแบ่งปันนะครับอยากจะเช่าที่ผมก็สามารถแอดไลน์ตามที่ผมขึ้นด้านนี้มาให้นะครับก็แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับชอบราคาแบบไหนมีดหมอเนี่ยมันจะมีเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ประมาณ800 บาทนะครับจนถึงหลักหลายๆหมื่นนะครับหลายๆหมื่นนี้ก็จะเป็นพวกด้ามงานะครับ แล้วก็พวกวาระต่างๆนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เริ่มรีวิวกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นมีดหมอที่เป็นวาระปกตินะครับทางวัดจัดสร้างไซส์ขนาด5นิ้ว นะครับสำหรับพี่ๆที่ เอาไปใช้งาน นะครับเอาไปใช้งานเอาไป พกพานะครับพกพาก็ สามารถใช้พุทธคุณได้นะครับไม่ต่างกันนะครับเขาเรียกว่ามีดปีนะครับมีดปีอย่างเล่มนี้ก็เป็นปี64นะครับใบขนาด5นิ้วใบขนาด5นิ้วนี่เป็นใบที่นิยมมาก นะครับ อย่างเงี้ยถ้าเป็นปี64อย่างเงี้ยก็นะครับ 1,500 บาทอย่างเงี้ยนะครับสามารถเช่าหาได้นะครับราคาสามารถจับต้องได้และที่สำคัญของผมเนี่ยมีเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็สามารถ จองได้นะครับจองในที่นี้คือต้องมีมัดจำนะแล้วก็เอาเงินไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นแล้วพี่ก็ ค่อยผ่อนให้ผมในช่วงสิ้นเดือนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับอย่างเงี้ย 1,500 นะครับแต่ถ้าเป็นแบบ ลายนี้นะครับลาย เสมาเต็มใบเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ 1,200 บาทก็สามารถจับต้องได้ นะครับอักขระตอกเป็นนะโมพุทธายะนะครับณเวลานี้สามารถจับต้องได้นะครับราคายังไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ยแต่พุทธคุณนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับประสบการณ์ที่พบเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นวาระไหนๆไม่ว่าจะเป็นราคาไหน ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนนะครับพุทธคุณเหมือนกันเลยนะพี่นะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแต่ความนิยมแล้วแต่กำลังของ ลูกค้าเลยนะครับรับประกันแท้ให้ทุกกรณีรับประกันแท้ทุกเล่มนะครับรับประกันแท้ทุกเล่มนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับราคาเบาๆไปก่อนนะครับนี่ ส่วนด้ามงานเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆเลยเดี๋ยวจะไล่อย่างนี้ไปก่อนนะครับอย่างเงี้ยก็เป็นวาระปกตินะครับวาระปกติที่เป็นสาลิกานะครับนี่ นะครับอย่างนี้ก็นะครับ เปิดให้ในราคานะครับ 800 บาทนะครับ800 บาทสามารถจับต้องได้นะครับก็จะเป็นเหมือนกันเลยนี่แบบนี้เลยแบบไซส์นี้ก็มี ไซส์ 2.5 เอาราคาเท่ากันนะครับเอาราคาเท่ากันนะครับเอาราคาเล่มละ800 บาทเป็นลายเดียวกันนะครับนี่นะครับ800 บาทเอาไปทดลองนะครับสำหรับพี่ๆที่อยาก จะ ดูพุทธคุณนะครับอยาก ประสบกับ ความสำเร็จเช่นนะครับค้าขายอะไรเงี้ยหรือว่า บางคนที่ นะครับบางคนที่อยู่ทางสามแพร่งนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็มีมีดหมอพกพาไว้นะครับส่วนตัวแล้วผมเนี่ย พกตลอดเลยนะครับ อ่ะถ้าเป็นด้ามแกะล่ะนะครับถ้าเป็นด้ามแกะเนี่ย แบบนี้นะครับ ก็จะราคาวันออกเนี่ยจะราคาเท่ากับไซส์5นิ้วเลยนะครับที่ออกจากวัดสมัยก่อนนะครับแต่ตอนนี้ทางวัดไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ นี่ด้ามแกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับเทพเจ้าแห่ง เงินตรานะครับภูตผีปีศาจจะกลัวมากๆเลยนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่อย่างนี้ก็ 1,200 บาทนะครับถ้าเป็นสีดำแบบนี้ไซส์นี้ก็ราคาเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ 1,200 บาทสามารถจับต้องได้ นะครับรับประกันแท้มีโค้ดทางวัดนะครับอักขระตอกเป็นนะโมพุทธายะ นี่องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไม้มะค่าแต้ไม้สีดำนะครับสุดเข้มขลัง นะครับอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นนี่ไม้พยุงนะครับไม้พยุง 1,500 บาทนะพี่นะ ไม้พยุงนะครับพุทธคุณก็นะครับเหมือนกันนะครับแต่จะได้ตรงความสวยของไม้นะครับแล้วก็ชื่อมงคลของไม้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ชื่อพยุงนะครับไม้พยุงนะครับ นี่ก็เป็นไม้พยุง 1,500 บาท นี่จะเป็นวาระพิเศษนะครับก็คือนะครับ วาระไตรมาส63วาระไตรมาส63นะครับ สร้าง100เล่มเท่านั้นนะครับเลขโค้ดก็จะตอบบริเวณนี้นะครับ นี่แล้วก็โค้ดสัญลักษณ์พัด99ตอกตรงนี้นะครับ หน้ากระสมพงษ์อักขระตอกเป็นนะโมพุทธายะรอบนอกตอกเป็นนะมะพะทะนะครับเป็นธาตุทั้ง4นะครับฝั่งนี้ก็จะตอกเป็นนะครับหัวใจพระธรรมจักรยันนะหลวงปู่เทศแล้วก็ยันนะพระตลอดตอกเป็นไตรมาส63พบเจอได้น้อยมากนะครับไม้สีค่อนข้างดำเข้มนะครับ แบบนี้วาระพิเศษก็ราคาขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ 3,500 บาทนะครับเล่มเล็กแบบนี้นะครับ พุทธคุณไม่ธรรมดานะครับราคาสามารถจับต้องได้ นะครับดูมีดหลวงพ่อเดิมนะครับราคาไปไกลมากแล้วนะครับ นี่ อย่างนี้ก็ เป็นวาระไตรมาส64นะครับใบจะเป็นใบมวลสารนะครับทรงปีกุ้งมีเล่มเดียวนะพี่นะ 2,000 บาทครับเล่มนี้นะครับนี่เลขโค้ดต่อบริเวณนี้สร้าง999 เล่มนะครับ สร้างหลักร้อยนี่เป็นโค้ดสัญลักษณ์โค้ดพัด100นะครับรับประกันแท้ทุกเล่มนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไม่มีของแปลกปลอมแน่นอนรับประกันแท้นะครับอั้มท่าตะโกยังอยู่ตรงนี้อีกนานนะครับ 2,000 บาทเนาะอันนี้ก็ 2,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับไตรมาส64เหมือนกันแต่ว่าเป็นแกะนะครับหนุมานถือว่าขัน นี่ไตรมาส64นะครับเนี่ย 2,000 บาทนะครับไซส์เล็กแต่เป็นวาระพิเศษสร้างน้อย ปลุกเสกยาวนานนะครับนี่ก็จะเป็น แหมเงินนะครับแหมเงินนะครับแหมเงินปี64นะครับแกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเลยนะครับส่วนตัวแล้วถ้าเป็นกระเป๋าอันเล็กผมจะพกอันนี้นะครับกระเป๋าเล็กผมจะพกอันนี้ไปนะครับ กระเป๋าใหญ่ผมจะพัก <laughs> ผมจะพกเป็นนะครับวาระวันเกิดนะครับอ่ะเดี๋ยวด้ามงาเดี๋ยวมากันเนาะนะครับเดี๋ยวจะไล่จากทางนี้ไปก่อนนะครับไล่จากราคาเบาๆไปจากเมื่อกี้นี้วาระปกติเดี๋ยวมาดูวาระพิเศษกันบ้างนะครับ อ่ะอย่างเล่มนี้นะครับเป็นวาระพิเศษนะครับรุ่นมหาบารมีจัดสร้างตอนปี 2566 นะครับจัดสร้าง เป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะครับที่หลวงพ่อได้ปลุกเสกนะครับนี่ ลายยันต่างๆยันมหาอุดนะครับ อาวุธพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ยันการกระทำนะครับนี่ ยันนะหลวงปู่เทศนี่นะครับ อย่างเล่มนี้นะครับก็ราคา วาระพิเศษเนี่ยนะครับจะค่อนข้างแพงกว่าเนื่องจากนะครับมีทั้งโค้ดแล้วก็มีเลข run number นะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนเป็นวาระที่จะสร้างเพื่อทำเงินไปทำอะไรนะครับมีเจตนาอันนี้รุ่นสร้างโบสถ์นะครับอันนี้เอาไปสร้างโบสถ์นะครับก็เลยจะต้องราคาแพงกว่านะครับถ้าเป็นวาระปกติออกจากวัดได้ประมาณ800 500นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องเล่นหากัน1,000 กว่าบาทนะพี่เนาะ อย่างอันนี้เป็นวาระพิเศษก็ ออกจากวัดก็ประมาณ 1,500 1,700 นะครับ 1,200 อะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับว่าตอนนั้นออกเท่าไหร่ นะครับอย่างตอนเนี้ยเล่มนี้เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับเป็นใบเหล็กทรงปีกุ้ง นะครับไม้เป็นไม้คูณตายพายนะครับไม้เป็นไม้คูณตายพายนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เล่มนี้ก็จะเป็นนะครับนี่เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆมีแต่คนตามหานะครับ หลวงพ่อพัฒน์100 ปีมหาบารมีปุญญากาโมนะครับนี่นะครับ จะสร้างปี 64จำนวนการจัดสร้างนะครับ999 เล่มนะครับมียันเถาะ นะครับหรือว่าสายหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเรียกว่ายันเถาะปืนแตกนะครับพุทธคุณนะครับดลบันดาลสารพัดนึกนะครับอันนี้ก็จะเป็น ยันนะซ่อนหัวนะครับ เป็นพระคาถาเปิดจิตนะครับที่ตอกอยู่ด้านบนนะครับตอกว่าระโชหะระดังนี่ยันนะซ่อนหัวนะ อันนี้จะเป็นยันนะสายหลวงปู่เทศนะครับเขาเรียกว่ายันนะปัทมังนะครับอันนี้เป็นติติอุนิเป็นหัวใจพระธรรมจักรนะครับอันนี้เป็น นวะหรคุณเก้านะครับแกะมาจากบทอิติปิโสรัตนมาลานะครับตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับอสัง วิสุโลปุสะภุพะนะครับนี่นะครับนี่ยันใบพัดยันนฤชาเมตตามหานิยม มหาระรวยมหาเสน่ห์นะครับ 3,000 บาทนะครับแบบเนี้ย นะครับ 3,000 บาท ราคาที่ผมเปิดมานี่นะครับพี่ นะครับ ราคาจับต้องได้แล้วนะครับแทบไม่ต้องต่อเลยจริงๆถ้าเป็นไปได้อย่าต่อผมเลยนะครับ หายากแล้วทุกวันนี้นะครับ <coughs> ใครมีเอามาขายผมนะครับสำหรับวาระพิเศษอะไรเงี้ยนะครับอ่ะยันจะเหมือนเล่มนู้นเลยนะครับแต่เป็นวาระไตรมาสนะครับ เล่มนี้จะมีจานมือเห็นไหมจานมือหลวงพ่อเห็นไหม พี่ๆดูนี่นะครับมีรอยจานนะครับเล่มนี้ ปกติไตรมาสเนี่ยผมจะเปิดอยู่ราคา 4,500 บาท นะครับแต่ว่าเล่มนี้มีจานมือหายากและผมซื้อมาค่อนข้างแพงนะครับ วาระปี 63 เห็นไหมครับ ที่ระลึกสร้างศาลา100 ปีนะครับปลุกเสกเนี่ย3 เดือนนะครับไตรมาสนะครับมียันนะซ่อนหัวยันเหมือนเล่มเมื่อกี้เลย ยันนะหลวงปู่เทศนะครับหัวใจพระธรรมจักรนวหรคุณ9ใบพัดแล้วก็ยันนะฤชาเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาระรวยนะครับนี่ เล่มนี้ 5,000 บาทเล่มนี้พิเศษจานมือแท้จานมือสวยมากนะครับ 5,000 บาท นะครับเล่มนี้เป็นวาระวันเกิดนะครับปีลึกที่สุดที่ผมมีในตอนนี้ก็คือนะครับปี 62นะครับปี 62นะครับใบขนาด5นิ้วนะครับ ตัวใบนะครับตอกเป็นพระคาถานะครับโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับเสน่ห์ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับเล่มนี้ชื่อรุ่นเพชรพญาธร นะครับ การที่มี เมตตาเนี่ยบางทีคนเขาจะฆ่าเขาก็ไม่ฆ่าเรานะพี่นะเราไม่จำเป็นต้องเหนียวบางทีเหนียวเนี่ยบางทีโดนยิงช้ำในตายนะครับบางทีโดนทุบอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยคือเราไม่ต้องเหนียวเลยนะครับเขาบางทีเขาเอาข้าวมาให้เรากินด้วย นะครับบางทีเขาเอาตังค์มาให้เราด้วยนะครับเผลอๆเป็นสาวๆเขาให้เราหอมแก้มด้วย <laughs> อันนี้นะนี่ก็พูดหมายถึงทางด้านเมตตาไงนะครับนี่นะ มีเล่มเดียวพี่เพราะว่าสร้าง200เล่มเองนะครับสร้าง200เล่มเองอันนี้ 7,000 บาทนะครับ 7,000 อันนี้เป็นวาระวันเกิดนะครับจะมีนะครับแกะสลักเป็นมหาเจดีย์นะครับพี่ๆอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะมหาเจดีย์อันนี้มีประสบการณ์เยอะนะครับพระ เป็นมีดที่ออกใหม่นะออกใหม่นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายที่แท้ทันหลวงพ่อเนี่ยออกใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่า ประสบการณ์เยอะมากนะครับประสบการณ์เยอะมากลายเป็นเถมาครึ่งใบนะครับตอกเป็นนะโมพุทธายะนะครับไม้เป็นไม้ปันไดที่เหลือสุดท้ายแล้วนะครับเป็นไม้ประดูนะครับนี่เลขโค้ด number นะครับโค้ดสัญลักษณ์ต่อบริเวณนี้จำนวนการจัดสร้าง นะครับ600เล่มเท่านั้นนะครับ 2,500 บาทพี่ๆนะครับราคาเบาเนาะเพราะว่าปีใหม่แต่อนาคตมันก็เก่าได้นะครับ ขอให้แท้ทันหลวงพ่อพอ นะครับ อ่ะรุ่นนี้เป็นวางศิลาฤกษ์นะครับเป็นลายยันที่สวยงามนะครับสร้าง500เล่มเท่านั้นเลขโค้ด run number ต่อบริเวณสันนะครับนี่ไม้จะเป็นไม้ ประดู่หอฉันหลังเก่านะครับ นี่นะครับวางศิลาฤกษ์นะครับยันโภคทรัพย์นะครับมหาอุณาโรมต่างๆนะครับแล้วก็คาถาหลวงปู่เทศนะครับอาปามัจจุปะทีมสังอังขุนะครับด้านล่างก็จะเป็นสังวิสุโรปุสะภูพระนวหรคุณ9นะครับอันนี้เป็นยันท่าทั้ง4นะครับหรือว่ายันตุ๊กตา ยันพระปิดตานะครับนะมะพะทะนะครับ อันนี้เป็นพระเจ้าอมโรคหรือว่าพระเจ้าห้าพระองค์นะครับพระเจ้าอมโรคนะครับนี้นะครับ อันนี้จะเป็นนะครับกระบองท้าวเวสสุวรรณเวสสุวรรณสคทาวุธังนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านป้องกันพูดผีปีศาจนะครับคุณไสยต่างๆนะครับแม้แต่นะครับ โดดเด่นเลยนะครับทางด้าน เรียกทรงเรียกทรัพย์เนี่ยนะครับได้เลยนะครับเพราะว่ากระบองท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณเป็น เทพที่มีทรัพย์สินนะครับสินทรัพย์เงินทองเยอะที่สุดเลยนะครับอันนี้จะเป็นยันนะปัตตลอดนะครับนี่นะครับ2563นะครับสร้างปี63นะครับอันนี้ 4,500 นะครับ 4,500 บาทนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นวาระวันเกิดนะครับวาระวันเกิดหลวงพ่ออายุ99ปีนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นประสบการณ์ นะครับจริงๆมีประสบการณ์ทุกรุ่นเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสร้าง999เล่มตอกโค้ดบริเวณสันมีดนะครับโค้ดสัญลักษณ์ตอกบริเวณนี้พัด99นะครับ สวยงามนะครับ ที่เห็นผมมีหลายรุ่นเนี่ยไม่ใช่เลยนะผมมีรุ่นละเล่ม2เล่มแค่นั้นเอง นะครับไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างเราสังเกตนะครับหลักร้อยทั้งนั้นเลย นะครับหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะครับนี่ก็ อันนี้เปิดไว้ 4,000 บาท นะครับ 4,000 บาทนะครับ อะสังวิสุโรปุสะภูพะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะครับยันปิดตาต่างๆนะครับพุทธคุณของมีดหมอเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วนะครับทางด้านป้องกันพูดผีปีศาจคุณไสยนะครับเสน่ห์ยาแฝดต่างๆนะครับ นะครับ <coughs> อันนี้ก็ 4,000 บาทสามารถจับต้องได้นะครับ 4,000 บาทนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นนะครับ ตำรวจสร้างนะครับรุ่นตำรวจสร้างหรือว่ารุ่นกรมตำรวจนะครับเนี่ย นะครับที่ใบมีดก็จะเป็นตาโล่นะครับไม้จะเป็นไม้พยุงนะ ไม้จะเป็นไม้พยุงนะครับลายเป็นลาย หน้าเกี้ยว ลายเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับนี่นาคสมพงษ์เป็นลายที่นิยมมากๆนะครับโดดเด่นทางด้านเมตตาบารมีนะครับนี่นะครับ อักขระตอกจากหัวถึงหางก็จะเป็นนะครับพระเจ้า16พระองค์นะครับ นะมะนะอะนอนะอะนอกอะนะอะกะอังนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนวหรคุณ9นะครับ อิติปิโสเอ้ยไม่ใช่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ มงกุฎพุทธเจ้านะครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสติ อิโสตังพุทธปิติอินะครับอันนี้นะครับจะเป็นมงกุฎพุทธเจ้าไม้เป็นไม้พยุงนะครับมีถุงให้แบบนี้นะครับมีเล่มเดียวนะครับ 3,500 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับคัชบารมีนะครับ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับ นี่พระคาถามหาอำนาจใครที่นะครับขุมลูกน้องมีลูกน้องนี่ก็อันนี้เลยนะครับ นี่ คัชชะสาโลโพธิสัตโตราชสิงโหมหิทิโกอะระหังหือรืออังอะนะครับนี่เป็นพระคาถาที่นะครับมหาอำนาจนะครับมวลสารปลุกเสกในไตรมาส63ด้วยนะครับสร้าง199เล่มนะครับน้อยมากนะน้อยมากนะครับ นี่ก็จะเป็นไตรมาสนะครับไตรมาส63นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ 7,000 บาทนะเล่มละนะครับมีหน้าเกี้ยวมีหนุมานนะครับสร้าง100เล่มนะครับ สร้าง100เล่มเท่านั้นนะครับนี่ เนี่ยครับเป็นที่ต้องตาของหลายท่านนะครับอยากได้นะครับมัน โอ้โหมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับน้อยมากนะครับมีน้อยมากๆ100เล่มเท่านั้นนะครับสายมีดเนี่ยเขามีกันคนละประมาณ 4-5 เล่มนะครับอ่ะ มาดูด้ามงานนะครับ 7,000 บาทเล่มละ 7,000 บาทนี่สามารถจับต้องได้นะสร้าง100เล่มนะครับ อ่ะ ด้ามงาด้ามแกะเล่มนี้ก่อนแล้วกันนะครับเล่มแกะด้ามแกะเล่มนี้นะครับคือรุ่นนะครับไตรมาส64ไตรมาส64นะครับสร้างน้อยมากๆนะครับสร้างแค่19เล่มเท่านั้นนะครับและเล่มนี้เลข8นะครับ เป็นด้ามงาฝักงานะครับแกะเป็น หนุมานถือพระขันนะครับสวยงามเลยนะครับเล่มนี้ 12,000 บาทนะครับงาเป็น นะครับสิ่ง วัสดุที่มีคุณตั้งแต่ยังไม่ได้ปลุกเสกนะครับนิยมเอามาทำมีดหมอและงามีน้อยขึ้นทุกวันนะครับมีน้อยลงทุกวันทุกวันทุกวันนะครับไม่ได้มีเพิ่มขึ้นเหมือนแม้แต่ไม้นะครับก็น้อยลงทุกวันนะครับแต่งาช้างมันมีชีวิตกว่ามันจะงอกออกมาได้ทีละ เซนนะครับยากมากนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ รุ่นนี้เป็น ไตรมาส65นะครับมูลนิธินะครับ700 บาท7,000 บาทพูดผิดนะ 7,000 บาทนะครับไซส์สาลิกานะครับมีทะเบียนงามีกล่องกำมะหยี่ให้นะครับ 7,000 บาท นะครับ จับต้องได้นะครับอ่ะมาดูครับเล่มนี้ เล่มนี้นะครับสุดยอดมากๆนะครับ 15,000 บาท 15,000 บาทในที่นี้นะครับสร้างน้อยมากๆ39เล่มเท่านั้นนะครับเขาคือวาระไตรมาส63ครับ เล่มเล็กตอกไปแล้วหน้าเกี้ยวและแกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ นะครับถ้าแบบเป็นวาระปกติเนี่ยถ้าเป็นด้ามแกะเนี่ยเขาก็ขายกัน 12,000 13,000 อยู่แล้วนะครับอันนี้เอา 15,000 นะครับเอา 15,000 นะครับปี63หายากนะครับใครที่อยากได้ไว้บูชานะครับลายหน้าเกี้ยวนะครับโดดเด่นอำนาจบารมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เมตตามหานิยมนะครับครบอะนะครับเล่มนี้มีทั้งงา มีทั้งอะไรนะครับ 15,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับนี่เลย พัดนพเก้ามีกล่องกำมะหยี่มีชิปสแกนนะครับเป็นแหม2กษัตริย์สร้าง28เล่มนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเล่มนี้ รายการนี้ที่เป็นแหมแบบนี้นะครับ สร้างน้อยนะครับ 10,000 บาทนะพี่นะใบมวลสารแล้วก็รวมมวลสารที่ใบแล้วก็มวลสารที่กันมีดเนี่ย200กว่าชนิด นะครับแกะแบบนี้สวยๆเลยเป็นมีดหัวใจยอดศิลป์นะครับ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นวาระปกติด้ามงานะครับด้ามงานะครับอันนี้ก็ 9,000 บาท 9,000 บาทนะครับนี่ 9,000 บาท สามารถจับต้องได้นะพี่นะแล้วก็ พุทธคุณเนี่ยเต็มๆนะครับ ก็ต่อไปนะครับด้ามงา ไซส์5นิ้วนะครับ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทไม้จะเป็นไม้ พยุงแหมเงินนะครับนี่อันนี้ปี64อันนี้ปี63นะครับเลือกได้เลยจะเอาไหนก่อนนะครับ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะครับ ใครที่มีงบนะต้องยอมรับว่า ดูเหมือนจะแพงนะดูเหมือนจะแพงนะครับแต่ว่า โหหายากนะครับใครที่พอมีงบนะครับก็สามารถจัดได้เลยที่ผมทาไว้เป็นวัสลีนนะครับ นี่เป็นฝีมือของช่างยิ่งนะครับพบเจอได้น้อยแล้วพี่ๆนะครับใครที่มองหามีดนะครับสวยๆไว้เก็บสะสมดีกว่าเก็บเงินเนี่ยบางคนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยมาซื้อสิ่งที่เป็นมงคลไปเนี่ยนะครับใช้เนี่ยผมว่าดีแล้วก็ด้ามงา เล่มใหญ่นะครับผมก็มีนะครับมี7นิ้วนะครับแล้วก็มี9นิ้วนะครับเนี่ยนะครับทักมาคุยทักมาจีบได้นะครับก็เป็นของที่ผมเก็บไว้ นะครับมีรุ่นพิเศษต่างๆมีเยอะแยะนะครับใครที่สนใจมีดหมอเนี่ยนะครับอย่าลืมนึกถึงผมแล้วกันนะครับอย่าลืมนึกถึงผมแล้วกันนะครับผมมีตั้งแต่5นิ้ว7นิ้ว9นิ้วนะครับเล่มเล็กๆนะครับวาระพิเศษต่างๆเนี่ยนะครับผมมีนะครับไว้ให้เช่าบูชานะครับ ใครที่จะแบ่งปันเช่าให้ผมเช่าก็ส่งมาได้เลยนะครับผมรับเรื่อยๆนะครับรับไม่อั้นนั่นแหละนะครับถ้าเป็นสิ่งที่ผมชอบนะถ้าเป็นของแท้ผมรับไม่อั้นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ผ่านมาเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตนะครับลาไปก่อนนะครับมีอะไรนะครับมีโอกาสคงได้เช่าหากันครับสวัสดีครับ